สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา มิตรรักมิตรสหายทุกผู้ทุกนามสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับช่องเหรียญกษาปณ์ไทยอีกครั้งนะครับ ช่องเหรียญกษาปณ์ไทยก็จะเป็นช่องที่ แจ้งข่าวข้อมูลข่าวสารนะครับทางด้านเหรียญกษาปณ์นะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดทุกท่านโดยเฉพาะเลยนะครับเนื่องจากว่าพ่อแม่พี่น้องที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดนั้น บางท่านหรือว่าหลายๆท่านนะครับ ทำการซื้อขายโดยไม่รู้นะครับว่าเหรียญที่อยู่ในมือของพ่อแม่พี่น้องนั้นเป็นเหรียญที่มีราคาและมูลค่าสูงนะครับ บางเหรียญก็สูงถึงหลักพันบางเหรียญก็ หลักร้อยหรือบางเหรียญอาจจะถึงหลักหมื่นอะไรนะครับ วันนี้ทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทยจะนำเหรียญที่ช่องเหรียญกษาปณ์ไทยได้มานะครับมาให้กับพ่อแม่พี่น้อง ได้ดูได้เห็นนะครับเหรียญที่เห็นนี้ เป็นเหรียญ1 บาท ธรรมดาธรรมดาเลยนะครับเหรียญ1 บาทเรือหงส์ ปีพุทธศักราช 2520 นะครับพ่อแม่พี่น้องครับลุงป้าน้าอาเหรียญนี้จะผลิตกันมีอยู่2บล็อกนะครับก็คือบล็อกที่เป็นแบบผู้สั้น แล้วก็จะเป็นบล็อกแบบบล็อกผู้ยาวนะครับ นี่ครับนี่คือด้านหลังนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหน้าเหรียญก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่9นะครับ มีตัวอักษรนี่นะครับประเทศไทยแล้วก็รัชกาลที่9สำหรับเหรียญนี้นะครับต้องบอกกับพ่อแม่พี่น้องเลยนะครับว่าเป็นเหรียญ หายากอีกหนึ่งเหรียญสำหรับเหรียญนี้ที่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาได้เห็นนะครับ เหรียญนี้ต้องบอกว่ามีมูลค่าสูงนะครับ 2,000 3,000 เลยนะครับถ้าเหรียญสวยมากๆก็ราคา 3,000 ความพิเศษของเหรียญนี้นะครับ นอกจากจะเป็นเหรียญที่ผลิตมาเมื่อปี 2520 นะคะปัจจุบันผ่านมาก็ 40 กว่าปีเหรียญนี้มีความพิเศษกว่าเหรียญอื่นมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวช่องเหรียญกษาปณ์ไทยจะให้ดูนะครับเอาแบบถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอามีเหรียญ เรือหงส์แบบนี้นะครับทำแบบเหรียญกษาปณ์ไทยที่จะทำให้ดูนะครับให้ชมเนี่ย แบบนี้ราคาสูงมากเลยนะครับลองชมนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับ เป็นเหรียญพระเศียรตรง เดี๋ยวให้ชมอีกทีนะครับ เห็นไหมครับ นี่จะเป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับ ไหมครับ ถ้าเหรียญพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเป็นลักษณะนี้นะครับ ต้องบอกกับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเลยนะครับ ว่าราคาสูงมากนะครับ หายากมากๆด้วยสำหรับเหรียญแบบนี้นะครับ นี่ครับ พระเศียรตรงนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องดูนะครับ ถ้าใครมีเหรียญแบบนี้นะครับ เหรียญเรือหงส์เยอะๆลองดูนะครับ ถ้าไปขายธรรมดาก็ราคา3 บาท 5 บาท 10 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าจับแบบเหรียญกษาปณ์ไทยแล้วหมุนดูนะครับ ต้องบอกว่าเหรียญนี้ราคา 2,000 ถึง 3,000 บาทเลยนะครับ เหรียญสวยๆก็ถึง 3,000 บาทได้นี่ครับ ครับวันนี้ทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทยมีข้อมูลข่าวสารมาพูดมาคุยกับพ่อแม่พี่น้อง แต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ